Hello สวัสดีครับมาเจอกับ Fast and Furious Legacy เป็นเกมบนสมาร์ทโฟนนะครับ ก็มาลองกันเหมือนเดิมกับเกมที่ผมสามารถอัดได้เพียงแค่ สิบห้า นาทีนะครับ ถึงจะโดนปลดแบน เพราะตอนนี้โดนแบนอยู่channel ผม มา ลุยกันเตอะ นี่อะไรอ่ะ I live my life quarter mile at a time. Nothing else matter for those ten second or life or less. I'm free. อ้าว นี่โหลด โหลดอยู่นะครับตอนนี้ เฮ้ยกระตุกกระตุกเว้ย อ่า ไม่ค่อยจะได้เล่นเกมแข่งรถเท่าไหร่ มาดูความกากในการขับรถของผมนะกัน แล้วเล่นบนสมาร์ทโฟนด้วยดิ ยากด้วยดิ ขนาดเล่นคีย์บอร์ดยังไม่เก่งเลย เล่นบนสมาร์ทโฟนอีก ต้องโยกจอใช่ไหมเนี่ย โรมัน อ๋อโอ้ยต้องหนีตำรวจครับ อ๋อ เราสามารถปัดเลน right อึชเล่นเหมือนในนั่นแน่เลย อะไรวะ ฮึบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เกมพวกวิ่งอะครับ สามารถกดไปเป็น เปลี่ยนเลนในการวิ่งได้อะไรอย่างเงี้ย ซ้ายขวาซ้ายขวา ไนตัส ว้าว โอเค โอ้โห missile โอ้ตำรวจเขา missile ไล่เลยเหรอวะ โอเค Fast and Furious Legacy two weeks early สองอาทิตย์ก่อน สองอาทิตย์ก่อนมันมีอะไรเกิดขึ้น ไปชมกันเลยดีกว่า ตึงตึงจะตึงไม่ทราบว่าได้โดนได้ยินดนตรีกันหรือเปล่าแต่เร่งเสียงขึ้นให้อีกนิดนึง โอเค เรารู้สึกว่าเราจะได้รับบทเป็นโรมันนะครับสำหรับเกมนี้ Letty hey welcome to Race Wall L A Roman told me to accept you อะไรอะเราไม่ได้เล่นเป็นโรมันเหรอ Let's see what talking about I let you find out อ๋อ แข่งกับเลตตี้ โอเค โรมันบอกมาครับ driver เราเป็น driver เหรอ แข่งกับเลตตี้ครับ ตอนนี้เรามีรถ สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเหรอวะ อ่ะ เหยียบ Launch ลุย วู้อ่าแข่งกับเลตตี้เว้ย เฮ้ย โอ้โห ไปเลย นำเลตตี้อยู่ตอนนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้ฮึบ เฮ้ยอะไรข้างหน้ามองไม่เห็น ฮึช โอ้โห ฮะ ชนะแล้วเหรอ What เฮ้ยรถสวยว่ะ เจ๋ง ชนะแล้วเลตตี้แล้วเอาข้ามไปเลยแล้วกัน มีแข่ง drag ด้วยเหรอวะ drift มันจะเล่นง่ายแค่นี้เหรอวะจิ้มซ้ายจิ้มขวาแค่นี้เหรอ อ่านี่อะไรอ่ะ Letty this one on me use อ่าเปลี่ยนไม่ได้ด้วย เปลี่ยนคันไม่ได้โอเคเอาคันนี้ก็ได้วะ เป็นกิฟต์ อ่ะเอาไว้ตรงกลาง เสียบ ได้อะไรมา e-stock สองเจ็ดสอง ว้าว คันดีปะวะ ไม่รู้ว่ามีคันอื่นที่ดีกว่านี้หรือเปล่านะตอนเริ่มเล่น เช่ คันแรกของเรา Race มาแข่งเลย Story นี่อะไร Story Race โอ้ Tap to continue Strip Street แข่งที่โหมด Street แข่งถนนอย่างเงี้ยธรรมดาใช่ไหม ดนตรีมันขึ้นมาอีกแล้ว จึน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  มาครับไม่ค่อยถนัดเกมแข่งรถเท่าไหร่ แต่เห็นว่ามันเป็นเกมฟรีนะก็เอามาลองให้ดูกัน แล้วก็เพิ่งดู The Fast จบไปมันหมาดด้วย ยังคิดถึงอยู่เลยอะแล้วตอนนี้เพลง See You Again นี่กำลังดังมาก ป่ะ ที เจ เหรอ Ted Roman Driver อืม อุ้ยออกตัวไม่แรง ตัสไปเลย ไม่รอแล้วแข่งกับโรมันอยู่ตอนนี้ อืมตั้งใจแข่ง เปลี่ยนเลนก่อน ฮึบ ฮันแน่ ฮันแน่ โหโรมันเสียงรถแรงมาก ไปซ้าย ว้าว รถเราก็แรงใช้เล่นในตัดไปเลย Yeah you win ดิฟโชว์ เย่ Damn not bad ไม่เลว เย่ ได้ของได้ อี พี แค่สิบเองอันเนี้ย อ๋อภาพสวยโอเค เกมนี้มันยังเล่นง่ายอยู่นะตอนเนี้ย เย่ซูบารุ นี่คือเราใช้รถซูบารุอยู่เนี่ยอัปเกรด มาอัปเกรดอะไรได้บ้าง อัปเกรดไม่มาขับให้เราอัพเลยเหรอเนี่ย เพิ่มแค่สองเนี่ยนะ โถ มาสอนให้เราอัพแค่นี้เอาแข่งอีกแล้ว โอเคครับทำตามมันไปครับ มันกำลังสอนเราอยู่ แข่ง drag ชิบหายแล้วไง ไม่เก่งเพราะเกมแนวนี้ด้วย แต่จะลองดูครับ ลุย ไมอามี่ อืม วู้ ไปเลย อึช เกียร์ เพิ่มเกียร์ครับ ฮึบ อ้าววิน ซะอย่างนั้น อะไรวะ แหม New Player จริงๆให้เล่นแบบง่ายๆก่อน โอเคเอาชนะมาแบบง่ายๆเพราะว่ามันยังง่ายอยู่นี่เอง ก็อย่างว่านะเรามา เริ่มเล่นใหม่รีวิวครั้งแรก first play first GamePlay ก็ง่ายเป็นธรรมดา เรียบร้อยครับโหมด drag ต่อไปเจอกับลูก โอ้ เปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเกียร์ โอ้ย early เมื่อกี้เราเปลี่ยนเกียร์ช้าไป โอเคอะ คอมมันยังง่ายไง ชนะอีกแล้ว ถึงแม้จะเปลี่ยนเกียร์ผิดจังหวะไป จะมีแข่งดิฟไหมเนี่ย นี่อะไร จิ้มที่ข้างบน ซื้อของอีกแล้ว ไม่เอาไม่ซื้อไม่เติมเงิน Unlock Challenge Let's Challenge ไปเลย normal นี่แหละ มาดูครับว่าการแข่งครั้งแรก แบบไม่ใช่โหมดง่าย จะเป็นยังไง เอาโหลดช้านะเนี่ย Street Race Miami ยู เอส เอ Tap to continue ไปเลย เจนนี่ โอ้ยกดผิดจังหวะครับ เฮ้ยเฮ้ยรถมันแรงเว้ย ไปแล้ว อืมแม่งบัง อย่าบังสิ เจนนี่ อะไรเล่า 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 ไปแล้ว ต้องชนะ ต้องชนะ ไป นำเว้ย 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 ฮึบ ชนะ yes โอเค you win เรียบร้อย เจอกับเจนนี่ครับ รถเราแรงกว่า แค่สามแรงม้า เราก็ชนะแล้ว เออ Speed Min Token Speed up อืม เดี๋ยวไปลองแข่งอีกรอบ ก่อนจะลากันไป Challenge ต่อ Race เอาอีกรอบนึงมา เมื่อกี้โห ตอนเริ่มสตาร์ทนี่กดผิดจังหวะ ยังไม่ชินไง เราก็ไม่ได้เล่นให้ชินอยู่แล้วล่ะ เรามาลอง มา เจอเจนนี่เหมือนเดิม อืมแพ้อีกแล้ว ไม่ใช่แพ้ แบบว่าเริ่มไม่ดี ไป ไม่รอแล้ว ฮึบ มุ่งหน้า มุ่งหน้านำอยู่ ตอนนี้นำอยู่ เฮ้ย ใครอยู่ข้างหน้า ฮึช ฮึบ เออ ง่ายไปบังคับง่าย แค่จิ้มซ้ายจิ้มขวาพอ ไปเลย ฮึบ โอเค ชนะ วู้ ควง สุดยอด เย้ โอเค มา เรารีวิวกันแค่นี้แหละ แล้วก็ อย่างที่บอกใครสนใจก็ไปหามาโหลดมาได้ เพราะว่ามันเป็นเกมฟรี หามาเล่นกันได้แล้ววันนี้ ไปแหละ บ๊ายบาย จู้